เติมเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน เห็นภาพเธอแบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน
แต่พอผมได้ฟังบทสัมภาษณ์ของศิลปินท่านหนึ่งผมก็เลยแบบ เอาดนตรีเลย ผมก็มองกลับมามอง เอ๊ะ สมัยนี้มันไม่ต้องเรียนจบก็ได้ทำงานได้เลย ผมเคยเล่าให้ครูฟัง
เออว่าไง
ครูไปเซ็นใบลาออกให้ผมหน่อย ครูเซ็นให้ คือแม่ไม่มาเซ็นให้
แค่ได้เห็นเธอกับเขา รักกันฉัน
สวัสดีครับ ผมติวเตอร์ฐณวัฒน์จากค่ายมานะครับ ชื่อเก่าคือติวเตอร์เยาวราชฮะ โอ้มันเป็นเพลงที่ผมแต่งเอง ผมตื่นเต้นมาก ผมคิดในใจ มันจะมีคนฟังเหรอวะ โอ้ยใน TikTok คนเล่นกันเยอะมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไปเล่น ก็รู้สึกดีฮะ
อืม
พี่ปิ่น
อืม
สลับคิด พี่โดสลับคิด เขามาแจมที่เยาวราช
อืม อืม
เพลงแฟนใหม่คนโปรดนะตอนนั้น พอแจมเสร็จก็มีถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างงี้ พี่ปิ่นเข้ามาคุยด้วย เอ้ย มีค่ายย่างอะไรมา วะ
มาจีบมาจีบ
สนใจ จะไปอยู่ LOVEiS ไหมอะไรแบบนี้ผมก็บอกว่าได้นะพี่อะไรประมาณนี้
อืม
ผมจริงๆแล้วผมยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินเต็มตัวครับ เพราะว่า ผมมองว่าศิลปินควรต้องมีเพลงดังสักเพลงหนึ่งที่คนรู้จัก ผมยังต้องพยายามให้มากกว่านี้
อืม
ผมเป็นคนที่สู้ชีวิตฮะ และชีวิตก็สู้กลับ แล้วผมก็สู้มันกลับฮะ ผมคิดในใจคือผมต้องชนะ
อืม
แค่นั้นไม่มีอะไรฮะ
เติมเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน เห็นภาพเธอแบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน เปลืองเน็ตเปลืองเวลาฉันทั้งวันเพื่ออะไร
ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน เลยไปเปิดหมวกหาเงินไปโรงเรียนแค่นั้นฮะ
อืมตอนเริ่มเปิดหมวกอายุเท่าไหร่
แล้ว ม.1 ฮะ อายุ 13 ฮะ ตอนนั้นผมไปซื้อกับข้าวที่ตลาดกับแม่ แล้วเจอคนเปิดหมวก แล้วตอนนั้นผมฝึกเล่นกีตาร์อยู่ แล้วตอนนั้นแม่ก็บอกว่าเนี่ยลูกถ้าลูกเล่นกีตาร์เป็นก็มาเปิดหมวกได้หารายได้เสริม
อ่า
วันนั้นผมเลยกลับบ้านแล้ววิ่งกลับบ้านเลย คือบ้านกับตลาดอยู่ใกล้กัน
อืมอืม
หยิบกีตาร์แล้วเปิดหมวกตรงข้ามเขาเลย ตอนนั้นเล่นกีตาร์ไม่เป็นด้วย
เอออ้าวแล้วเอาความมั่นใจที่ไหนไปอ่ะ
ใช่ กึ้งกึ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เล่นได้แค่เพลงเดียวแล้วก็เล่นวนไปเรื่อยจนครบชั่วโมงแล้วกลับ
วันแรกเราไปอ่ะมีคนใส่ตังค์ให้เยอะไหมจำได้ไหม
285 ฮะ
ภูมิใจปะ
สุดยอดฮะ ผมว่าคิดในใจเย่ผมจะได้มีตังค์ไปซื้อของที่ผมอยากได้ละ
<laughs> น่าจะภูมิใจมาก
เคยไปเล่นที่งานวัดที่ชลบุรี สมัยก่อนอยู่ชลบุรีฮะ สัตหีบอะไรเงี้ย
อ่า
มีคนแบบมาปิดลำโพงแล้วเขาบอกว่ารำคาญ
แล้วเราทำไง
หันลำโพงไปทางอื่นแล้วก็เล่นต่อ เขาเป็นพ่อค้า เขาไม่ชอบก็แค่หันไปเล่นทางอื่นฮะ ก็ตกใจ แล้วก็ ตังในกระป๋องยังไม่เยอะเลย หันไปทางอื่นแล้วก็เล่นต่อ
เออตาถึง
เดี๋ยวไม่มีตังค์กลับบ้าน สยามตอนนั้นได้เยอะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเพราะว่า
อืม
น่ากลัว เจ้าหน้าที่เยอะ <laughs> มีเจ้าถิ่นด้วยฮะ เป็น
แล้วไง
เขามาไล่แล้วแบบนี่มันที่เขา ขึ้นเสียงก็เลิกเลยฮะก็
ได้ขยับไป59
คือผมเล่นมาก่อนหน้านั้นเป็นชั่วโมงแล้วก็เลยเลิกเลย
ไม่เคยขาดทุนว่ะ
ใช่ฮะ
พูดอย่างนี้ได้
วันไหนฝนตกก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> กลับไม่ได้ฮะไม่มีตังค์กลับบ้านพอมันเริ่มปล่อยก็ไปเล่นต่อหาตังค์กลับบ้านฮะ300 บาทค่าทางด่วน100แล้วก็น้ำมัน200 บาทข้าวก็ไม่ค่อยซื้อเยาวราชกินยกเว้นว่าเฮียแถวนั้นนะฮะซื้อได้เขาลดราคาให้จากจานละ80เขาลดให้เหลือ25อะไรเงี้ย
นะตอนนั้น
คนเริ่มมาดูเราที่เยาวราชครั้งแรกเลยตอนที่พี่ว่านมาแจมร้อยค่อนไปทางพันต้นๆ
อ่า
ไม่ คือมากสุดในที่เคยเล่นเยาวราชในช่วงแรกๆฮะ
อ่า
1,200 1,100เงี้ยเปลี่ยนแต่ครึ่งหนึ่งประมาณนี้
อ่า
แล้วก็กลับไปอย่างนี้เท่าเดิม
มันยังไง
มันปุ๊บเริ่มมีงานติดต่อเข้ามา
เออ
โควิดลง
อ่า
แล้วกลับมาเป็นแบบนี้เป็นงานอีเวนต์แบบในห้างชั่วโมงละพันอะไรเงี้ยฮะ
เฮ้ยดีใจดิ
ดีใจใช่ชั่วโมงละ 2,000อะไรเงี้ยดีใจฮะโควิดมา
เออ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะพอโควิดมันเริ่มดีขึ้นเราก็ไปเปิดหมวกอีกรอบหนึ่งมีศิลปินท่านหนึ่งที่ผมติดต่อมาแล้วผมแบบแทบร้องไห้ฮะ
ใคร
พี่ปั๊บโปเตโต้ขอมาแจมติดต่อมาใช่
หรอ ขนลุกเลยเนาะ
ขนลุกเลยใช่ผมฟังเขาตั้งแต่เด็กเลยฮะคนนี้มาอย่างนี้เลยพลิกอย่างเงี้ยตลบอย่างนี้เลยฮะคนก็มาดูใน
เออ
TikTok เราเยอะมากฮะเยอะแบบมากๆแล้วหลังจากนั้นก็มีคนธรรมดาที่เป็น FC เราหรืออาจจะแบบคนที่ผ่านไปผ่านมา
อืม
เขาอยากมาแจม
อืม
อยากเป็นส่วนหนึ่งใน TikTok ก็เริ่มมาแจม ไม่ที่บ้านไม่มีอะไรกดดันฮะผมแค่รู้สึกว่าถ้าบ้านมันลำบากบ้านมีหนี้ก็แค่หาเงินไปจ่ายเขาแค่นั้นไม่ได้คิดไม่ได้เครียดอะไรฮะแต่ที่เครียดตอนนั้นคือมันมีเรื่องเรียนคือเมื่อก่อนนะครับผมเรียน
อืม
แล้วก็เล่นดนตรี
อืม
มันมีบางช่วงที่แบบว่า หนักเรียนหนักมากจนแบบตื่นตี 5ไปเรียนนะฮะ
อืม
ตื่นตี 5เริ่มเรียน6 โมงเช้า
อืม
เรียนเสร็จ6 โมงเย็น
อืม
กลับมาบ้านก็นอนไม่ได้เล่นกีตาร์ผมลงแข่งนู่นนี่นั่นลงทำกิจกรรมเยอะมากทำสภานักเรียนเป็น
อืม
กรรมการเป็นตากล้องเป็นประธานนักเรียนบางทีแบบว่านอนอยู่จะกลับบ้านละเปิดหมวกเสร็จ
อืม
มีครูโทรมา2 ทุ่มมาหาที่โรงเรียนหน่อยมีงานให้ช่วยอะไรเงี้ยก็ไปอะไรแบบนี้ก็เริ่มเหนื่อยๆผมเคยเล่าให้ครูฟัง
เออว่าไง
ครูไปเซ็นใบลาออกให้ผมหน่อย
เออ
ครูเซ็นให้ครูก็ถามว่าครูก็เรียกไปคุยว่าทำไมถึงอยากลาออก
อืม
ผมก็เลยให้เหตุผลว่าเนี่ยพี่ทอย ครูก็เซ็นให้แล้วครูก็โทรหาแม่แล้วแม่ก็เลยบอกครูว่า
อืม ว่า
ติวเป็นคนเรียนเก่งนะแต่ติวมัน หมดศรัทธาในการเรียนไปแล้วพูดอย่างนี้เลย
You've been so unavailable.
Now sadly I know why.
คือเมื่อก่อนยังมองว่าดนตรีมันเป็นงานอดิเรกเราอยากจะมีงานที่แบบเหมือนเพื่อนๆเขาแต่พอผมได้ฟังบทสัมภาษณ์ของศิลปินท่านหนึ่งผมก็เลยแบบ เอาดนตรีเลยพี่ทอยอะผมแค่มองเขาแล้วผมก็เห็น เหมือนเห็นตัวเองอะเขาเป็นคนที่เก่งมากประสบความสำเร็จแล้วก็สุดยอดเล่นดนตรีได้แบบระดับอัจฉริยะเลยฮะแต่เขาลาออกตั้งแต่ม.4
อืม อืม
ก็เขาไม่อยากเรียนผมก็มองกลับมามอง เอ๊ะ สมัยนี้มันไม่ต้องเรียนจบก็ได้ทำงานได้เลยก็เลยบอกไปขอแม่ลาออกตั้งแต่ม.5 ไม่ให้
เออแล้วดิวกันยังไงอะที่บ้านอะ
ให้จบม.6 ตอนนี้ยังไม่ต่อมหาลัยอยากทำงานในสายนี้ก่อน
อ่า
ที่เมื่อก่อนพ่อเป็นช่างไฟเป็นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็ให้เขาลาออกไปแล้วให้มาดูแลน้องอีกคนนึง น้องอีกคนเรียนสัตหีบอยู่
อืม
ก็ตอนนี้พ่อก็อยู่กับน้องที่สัตหีบ
อืม
แล้วก็มีน้องสาวมาเรียนมหาลัยอีกคนนึง
อืม
ก็ให้อยู่กับแม่
อืม
อยู่ที่กรุงเทพด้วยกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็ทุกคน happy ฮะทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นฮะ
อืม
ขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกคนแล้วขอบคุณผู้ที่สนับสนุนผมทุกคนฮะคนมีหลายแบบฮะผมเชื่อว่ามีคนที่หาตัวเองไม่เจอกับคนที่หาตัวเองเจอแล้ว
อืม
คนที่หาตัวเองเจอแล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ผมอยากให้คุณ ลองแบ่งเวลา ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำดูอย่าไปคิดว่าอยากเป็นอันนี้ แต่ลำบากถ้าเป็น จบมาไม่มีงานทำหรืออะไรเงี้ย
อืม
อย่าไปคิดอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้โลกใบนี้มันเอาไว้รองรับความฝันทุกคนได้อยู่แล้ว
ติวเตอร์เห็นด้วยกับคำพูดนี้ใช่ไหมว่าบางทีปริญญามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ใบเบิกทางของชีวิตอะ
มันเป็นใบเบิกทาง
อ่า
แต่
แต่
บางคนก็ไปข้างหน้าได้โดยที่ไม่ต้องมีใบเบิกทาง